สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ วันนี้จะมาเรียนในรายวิชาพละศึกษานะครับ กับคุณครู Yuranan Jansri นะครับ ชื่อเล่นคุณครูแซมนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ เป็นเรื่องของกีฬาแฮนด์บอลนะครับ เรามาดูกติกาและวิธีเล่นกีฬาแฮนด์บอลนะครับ มาดูลูกบอลก่อนนะครับ จะใช้เบอร์สามนะครับ ตามรูปภาพเลยนะครับ ลูกบอลก็มีหลายสีนะครับ ส่วนโรงเรียนเราก็จะเป็นสีส้มนะครับ ที่เราใช้ในการเล่นนะครับ สอง ผู้เล่นฝ่ายละเจ็ดคนนะครับ สาม สนามกว้าง ยี่สิบ เมตรนะครับ ความยาวก็ สี่สิบ เมตรนะครับ ระยะเวลาในการแข่งขันก็แบ่งออกเป็นสองครึ่งนะครับ ครึ่งละ สิบห้า นาทีนะครับ สิ่งที่ห้ามก็คือห้ามก้าวเกินสามก้าวขณะเคลื่อนที่นะครับ ห้ามจับลูกเกินสามวินาทีนะครับ ต้องรีบส่งลูกบอลนะครับ การรับส่งลูกลักษณะต่างๆนะครับ ก็จะเป็น สองมือระดับอก สองมือเหนือศีรษะนะครับ ส่งลูกกระดอนพื้นนะครับ การส่งด้วยมือข้างเดียวนะครับ การส่งลูกบอลในระดับต่ำนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการรับส่งลูกบอลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการฝึกเลี้ยงลูกบอลนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมดสามวิธีนะครับ หนึ่งนะครับ การยืนอยู่กับที่เลี้ยงลูกบอลนะครับ ดังภาพด้านล่างนะครับ สอง วิ่งเลี้ยงลูกบอลนะครับ สาม เลี้ยงลูกบอลอ้อมกลวยนะครับ หรือว่า วิ่งอ้อมหลักนะครับ มาดูการยิงประตูนะครับ มีลักษณะการยิงแบบใดบ้างนะครับ หนึ่ง การยืนยิงประตูนะครับ สอง การวิ่งยิงประตูนะครับ สาม การกระโดดยิงประตู แล้วก็สี่ข้อสุดท้าย การวิ่งกระโดดยิงประตูนะครับ ถ้าเป็นวิ่ง ยิงประตูก็จะมีความเร็วของลูกบอลไปในลักษณะที่รุนแรงนะครับ ต่อไปมาดูนะครับ การป้องกันประตูก็คือ ไม่ให้ทีมตัวเองเสียประตูนะครับ ก็คือผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับ หนึ่ง รับลูกบอลสองมือระดับต่ำนะครับ สอง รับลูกบอลสองมือระดับสูง สาม การปัดหรือการชกลูกบอลนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกบอลเข้าประตูนะครับ สี่ การใช้เท้าป้องกันประตูนะครับ ทีนี้คุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ ในใบงานที่ สี่จุดสอง นะครับ เรื่องกีฬาแฮนด์บอลนะครับ ในหน้าที่ สี่สิบสาม แล้วก็หน้าที่ สี่สิบสี่ นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ กติกาและวิธีการเล่นกีฬาแฮนด์บอลนะครับ สอง การรับส่งลูกบอล ในลักษณะต่างๆนะครับ ที่เราเรียนไปต้นคลิปนะครับ ข้อสาม หลักและการฝึกเลี้ยงลูกบอลนะครับ มีการเลี้ยงแบบใดบ้างนะครับ สี่ นะครับ การยิงประตูนะครับ มีการยิงแบบใดบ้างนะครับ ห้า ข้อสุดท้าย การป้องกันประตูนะครับ มีการป้องกันยังไงนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ